ปลากุเลาเค็มจากตากใบนราธิวาส หอม ไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นเค็มใดๆทั้งสิ้นตรงเนี้ยแล้วแต่คนชอบนะ อร่อยโวยวายกันมากเลยแม่ค้าปลากุเลาที่นราธิวาสเนี่ยเป็นข่าววันก็เดี๋ยวดิฉันก็นั่งตามดูว่ามันเป็นประเด็นอะไรวะแม่ค้าก็เป็นแบบนาตาชากันอะเขาบอกว่าเขาเอาปลาเค็มตากใบไปขึ้นโต๊ะเขาเสิร์ฟไข่เจรักมึงขายออกไปบ้างปลาเค็มฮะอ่ะพี่นงมึงได้ขายออกไปหรือเปล่าไม่มีพี่ไม่ได้ขายเลยค่ะไม่ได้ครับสักพักหนึ่งเป็นประเด็นขึ้นมานะฮะร้อนไปถึงผู้ว่ายังไงก็แล้วแต่นะก็ผลประโยชน์ก็ตกไปอยู่ที่ป้าอ้วน APEC เขาบอกว่าปลาเค็มตากใบความพิเศษของมันคือมันจะพิเศษกว่าที่อื่นยังไงเราก็อยากรู้มันเป็นปากแม่น้ำตรงตากใบอ่ะมันเป็นปากแม่น้ำที่ปลามันจะมากินแพลงก์ตอนที่นั่นแล้วรสชาติมันจะมันกว่าที่อื่นรสชาติมันจะดีกว่าแบบไปหาที่อื่นก็จะไม่รสชาติแบบนี้คือจะเป็นรสชาติเฉพาะตัวของปลากุเลาเค็มถ้าอยากกินปลากุเลาเค็ม